สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Moojaew Story อ่ามื้อนี้นะคะ Moojaew มีแบบเอ่อเมนูเหลือๆก้นตู้เย็นมานำเสนอ นั่นก็คือ ต้มเส้นข้าวปุ้นอ่าต้มคล้ายๆอารมณ์แบบเฮ้ยสุกุงซุกี้เลยนะ นี่ผักแจ่วผักกับของแจ่วมื้อนี้ก็มีนี่ค่ะ นี่ก็คือมะเขือเทศ มีอันนี้ตั้งโอลวก แล้วนี่ก็คือกะหล่ำแล้วก็เป็นพวกแบบอ่าผักสลัดเนาะอืมนี่ค่ะ ต้มอารมณ์แบบซุกี้เลยนะ ต้มเหมือนซุกี้เลยจ้า ขี้หมูลงมาก่อนบ่เทเบิด เพราะว่าเดี๋ยวสิกินบ่เบิด โอเค ได้แล้ว อุ้ยดูจุนพูนมากเลย ขออนุญาตคนก่อนนะคะ แล้วอย่างกินกันคะมากินซุกี้ อ่ะบ่เป็นซุกี้ ต้มเส้นข้าวปุ้นน้ำ Moojaew ผักก็แบบว่าเฮ้ยหลากหลายมากมายก่ายกอง เป็นตาแซ่บเด้กินแบบหอมมากเลย ตอนต้มอหย่างหมูเนี่ยแจ๋วจะมักใส่แบบพริกไทยใส่อ่าเต้าเจี้ยว มันสิให้กินให้รสชาติแบบเฮ้ยหอมๆอย่างนี้นะมาลองซิมสดน้ำเบิ่งก่อน สดน้ำก่อนอืมเค็มๆหวานๆ นี่คือหมูหมัก อือหือกะหล่ำมันหวานจะชอบกิน เพราะว่ามันหวาน โอเค นี่อืมมันคือคลิป คลิปอะไร มาทุกคนมากินต้มข้าวปุ้น ต้มข้าวปุ้นเมนูเหลือๆก้นตู้เย็นของ Moojaew ค่ะ มาที่แรก Moojaew ว่าสิบ่ปรุงอีหยังแต่ตอนอันปรุงน้ำซุปหั่นแซ่บแล้ว แต่แบบพอมากินแล้วเหมือนตอนเอาเส้นใส่ลงไปมันจืด เดี๋ยวแจ๋วขออนุญาตใส่เป็นน้ำจิ้มสุกี้แล้วกัน ต้องดัดแปลงค่ะ มาถึงวินาทีนี้แล้วต้องดัดแปลงนะคะ เออ ตอนที่ปรุงเป็นน้ำซุปหั่นแซ่บแล้วเด้ มา มันสิแซ่บบ่โอ้ย ต้มข้าวปุ้นโดนโพสเส้นมันก็เลยแบบว่าขาดเบิด อารมณ์เดียวกับซุกี้เลยค่ะ อารมณ์เดียวกัน เอา เอา โอ้แหล่ดูแบบเหมือนมีอุปสรรคในการกินนะมื้อนี้เนาะ
แซ่บบ่
แซ่บ กินเปล่า
กินแล้ว อิ่มแล้ว
อืม
ไปด้วยไปผ่านได้ไหม
เดินข้ามหลังกล้องอยู่ อร่อยอ่ะ มีคนบอกว่า มีคนบอกว่ารีวิวผู้ชายให้เบิ่งแน่ยาย จักสิรีวิวจังไดดอกอืม อืม เนี่ยผู้ชายหน้าตาก็เป็นอย่างนี้แหละ พี่ต้นผู้ไม่ชอบมีเรื่องกับใคร มานั่งนี่กันมีคนอยากเห็น
ฮะ
มานั่งในกล้องกันมีคนอยากเห็น บางคนบอกว่าสงสารพี่ต้นสงสารแฟนพี่จังกินไม่ได้ <laughs> เรากินข้าวแล้วพี่ต้นน่ะเรากินข้าวแล้วเราบ่ค่อยกินของจอกแจ๊กๆอย่างนี้ดอกอืม ยิ้มหน่อย อืมวันรีวิวผู้ชายให้เบิ่งแน่นี่แหละพี่ต้น เป็นคนเหนือนะคะเป็นคนน่าน
แซ่บบ่
แซ่บกินเปล่า
กิน พอแล้วไม่กล้าเข้ากล้อง สวัสดีค่ะ
แซ่บ หมูหมักนุ่มๆ นี่กินกับผัก เอาผักชิ้นไหนดีเนาะชิ้นนี้แล้วกัน โอ๊ยเดี๋ยวนะ มันหลุดมันหลุดจากคราวนึง นี่ค่ะ มาทุกคน อืมอร่อย หมูหมัก กะหล่ำนี่หวานแซ่บ ลวกลวกเอาลวกแล้วก็เอามา วางไว้ก่อนแล้วก็เอาต้มเส้นข้าวปุ้นมาใส่
โทรหาลูกได้ป่ะ
ได้ ทั้งฮ้อนทั้งแซ่บ ดีนะทุกคนไม่เทหมดถ้วย ถ้าเทหมดถ้วยนี่กินบะเบิดแน่นอน แซ่บ
ทำไร ฮะ กินข้าวหรือยัง ไปเที่ยวไหนมา แล้วมาบอก คุยดีๆไม่ต้องใส่แอป
เอาเลยลูกสาวเหรอ
อืม ไปเที่ยวไหนมา มาคุยกับพ่อดีๆเดี๋ยวมาคุยกับพ่อดีๆ ไปเที่ยวไหนบอกพ่อเนี่ย ไปวิ่งเล่น โอ้ โอ้วิ่งเล่นทั้งวันเลยเหรอ
ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่รับชมคลิปกดติดตามให้แจ๋วนะคะ
กินขนมที่ไหน
เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ